จะเก็บไว้จะเก็บไว้โหลดเกมอื่นเนี่ย
อยากอยากได้ม้าใหม่อ่ะคุณ
เนี่ยเอาละ ซื้อเลย
ม้า พาไปดูม้าหน่อยได้ไหม
พาไปดูมาครับ
ลุยซอมบี้ยัง
ครับ
จะซื้อมาใหม่เหรอยาย
อ๋อ ใช่อยากอยากได้ม้าใหม่
ก็เข้าเข้าเข้าเกมเนี่ยเข้าเข้าเกมมาดิ
โอ้โห อ่ะ
เออไม่ใช่
<laughs> คนละ ยายมีเงินพอไหมอ่ะ
คนคนคนละม้าครับคนละม้า
มันแพงเหรอมันแพงเหรอ
อ๋ออ๋อโอเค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 
โอ้
อืม
ก็ฮะ ถ้าดีๆก็สองร้อยดอลในไหนเอ้ย
อ๋อ
ร้อยดอล
ไม่มีเว้ย
เดี๋ยวเดี๋ยวดีดีหน่อยไม่ถึงดีดีถ้าดีดีแบบไหนอะถามงี้ก่อน
ดีแบบไหนอ่ะมันมีหลายแบบอะดิ
แล้วกี่เม็ดอะเฮ้ยบ้า อย่าถามต่อได้ไหม
แบบ
I love you too
คนเริ่ม คนเริ่มต้นน่ะพี่ เวลสิบอะ มันได้มาอะไรวะพี่ ผมไม่รู้